สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกโครงการที่ชื่อ KAITO กันนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่พยายามทำเรื่องน่าสนใจมาก คือใช้ เอ ไอ มาจัดการกับเรื่องเออข้อมูลความสนใจแล้วก็เงินทุนในโลกคริปโตนี่แหละครับ ข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากเอกสารของ KAITO เขาโดยตรงเลยนะฮะ มาดูกันว่ามันคืออะไรทำงานยังไง และไอแนวคิด InfoFi ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกมได้จริงไหม ปัญหาที่ KAITO เขาอยากแก้ผมว่าก็น่าสนใจนะ คือเรื่องที่แบบทุกวันนี้ความสนใจของคนเราในโลกออนไลน์ มันเหมือนจะถูกเอ่อควบคุมโดยแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ แล้วการกระจายตัวมันก็อาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ KAITO เลยเสนอว่า เออ ถ้าเราใช้ เอ ไอ กับกลไกตลาดเข้ามาช่วยล่ะ มันอาจจะโปร่งใสเป็นธรรมกว่าเดิมได้
ใช่ค่ะ คือจุดที่ท้าทายและน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือ KAITO เนี่ยพยายามใช้ เอ ไอ มาเหมือนกับตีราคาสิ่งที่มันจับต้องยากมาก ๆ อย่างความสนใจ ให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่วัดผลได้ ซื้อขายได้จริง หรือที่เขาเรียกว่า tokenized attention นะคะ ซึ่งนี่มันอาจจะเป็นการพยายามสร้างตลาดรูปแบบใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ
โห ฟังดูทะเยอทะยานดีจังครับ แล้วเครื่องมือจริง ๆ ที่เขาใช้สร้างระบบนิเวศนี้มันมีอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ มีอยู่ สาม ตัวค่ะ เริ่มจาก Kaito Pro
ครับ Kaito Pro
อันนี้เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ตลาดคริปโตค่ะ ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย ซึ่งดูเหมือนจะได้รับการยอมรับพอสมควรเลยนะ เพราะมีลูกค้าองค์กรใหญ่ๆ แบบเอ่อ Ethereum Foundation หรือว่า Solana Foundation ใช้งานอยู่ หกร้อย กว่าทีมแล้วค่ะ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ หกร้อย ทีม แล้วตัวอื่น ๆ ล่ะครับ มีอะไรอีก
ตัวต่อมาคือ Kaito Yaps ค่ะ
Yaps
ใช่ค่ะ ระบบนี้เหมือนเป็นกลไกให้รางวัลคนที่ช่วยกันสร้าง แล้วก็คัดกรองเนื้อหาดีๆ มีคุณภาพ โดยแปลงความสนใจที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เป็นโทเค็นตอบแทนไปเลย ตอนนี้เห็นว่ามีผู้ใช้งานเกิน สี่แสนรายแล้วนะคะ
โอ้โห สี่แสนแสดงว่าเริ่มมีการใช้งานจริงจังแล้วนะเนี่ย ส่วนตัวสุดท้ายล่ะครับ
ตัวสุดท้ายคือ KAITO Connect ค่ะ ตัวนี้แหละคือเครือข่าย InfoFi ที่เป็นหัวใจหลักเลย ใช้ทั้ง เอ ไอ แล้วก็กลไกตลาด มาช่วยกระจายความสนใจแล้วก็เงินทุน พร้อมๆกับให้รางวัลคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในเครือข่าย พูดง่ายๆก็คือพยายามสร้างเศรษฐกิจของความสนใจที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วทั้งหมดนี้มันขับเคลื่อนด้วยอะไรครับ ผมเดาว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องโทเค็น
ถูกต้องเลยค่ะ โทเค็นดอลลาร์ KAITO นี่คือหัวใจสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่เอ่อเงินในระบบเฉยๆนะคะ แต่ว่าคนถือเนี่ยยังมีอำนาจในการชี้นำทิศทางได้ด้วยว่าความสนใจควรจะไหลไปทางไหนในระบบนิเวศ InfoFi นี้ แล้วก็ยังใช้กำกับดูแลเครือข่ายหรือ Community Governance ด้วยค่ะ คือให้ชุมชนร่วมตัดสินใจทิศทางการพัฒนาได้
น่าสนใจครับ governance ก็มาแล้ว เรื่องตัวเลขโทเค็นเป็นไงบ้างครับ เห็นว่าระดมทุนมาพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ เขาระดมทุนไปประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากการขายโทเค็นสามรอบ ซึ่งคิดเป็นประมาณเอ่อแปด จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ของอุปทานทั้งหมดที่มี พัน ล้าน KAITO ค่ะ แต่จุดที่น่าสังเกตคือ ณวันที่ list เนี่ย อันนี้ข้อมูลประมาณกพ สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะมีโทเค็นหมุนเวียนในตลาดแค่ราวๆ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เองค่ะ หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้าน
อ้าว หมุนเวียนแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตอนเปิดตัว อันนี้มันมีความน่ากังวลเรื่องแบบว่าแรงขายในช่วงแรกหรือเปล่าครับ หรือว่าเขามีแผนจัดการตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเหมือนกันค่ะ ปกติแล้วโปรเจกต์ส่วนใหญ่ก็มักจะมีตารางการทยอยปลดล็อกโทเค็นหรือ vesting schedule นะคะสำหรับพวกทีมงานนักลงทุนรอบแรกๆ อะไรแบบนี้ เพื่อลดแรงกดดันในการขายช่วงเปิดตัว ซึ่งรายละเอียดตรงๆของ KAITO อาจจะต้องไปดูในเอกสารเขาเพิ่มเติมนะคะ แต่การที่สัดส่วนหมุนเวียนเริ่มต้นไม่สูงมาก ก็ถือเป็นเรื่องปกติของหลายๆ โปรเจกต์ค่ะ
โอเคครับ เข้าใจได้ และแผนงานในอนาคตของเขาล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
ดูจาก roadmap เขาก็ถือว่าเดินหน้าไปเยอะแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์หลักๆ กับ Yaps ก็เปิดตัวไปแล้วช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง คิวหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ส่วนปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีแผนจะพัฒนา Launchpad ด้วย แล้วก็ขยาย Yaps ไปแพลตฟอร์มโซเชียลอื่นๆ นอกเหนือจาก X ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากนะคะ ถ้าอยากสร้าง InfoFi ที่มันครอบคลุมจริง ๆ รวมถึงเพิ่ม use case ใหม่ๆ แล้วก็จะเปิดตัว governance portal ช่วงปลายปีค่ะ อ้อแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับโปรเจกต์อื่น ๆ ด้วย อย่าง Berachain Monad Starknet เพื่อนำระบบ Yapper Leaderboard ไปใช้ ก็แสดงว่าเริ่มมีการเอาไปเชื่อมต่อกับ Ecosystem อื่น ๆ แล้วค่ะ
โอเค สรุปแล้ว KAITO ก็คือความพยายามสร้างเอ่อเศรษฐกิจของความสนใจโดยใช้ เอ ไอ กับกลไกตลาดที่เรียกว่า InfoFi เข้ามาช่วย มีเครื่องมืออย่าง Pro Yaps Connect แล้วก็ใช้ดอลลาร์ KAITO เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก
ใช่เลยค่ะ จุดที่น่าจับตามองที่สุดก็คือแนวคิด tokenized attention นี่แหละค่ะ ถ้ามัน work จริง ๆ นะคะ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองคุณค่าของข้อมูล ของเนื้อหา หรือแม้แต่เอ่ออินฟลูเอนเซอร์ไปเลยก็ได้ มันคือการพยายามสร้างเหมือนราคาตลาดให้กับสิ่งที่เคยเป็นนามธรรมมาก ๆ นะคะ
อืม น่าคิดตามจริง ๆ ครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปลองขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ ถ้าความสนใจเนี่ยมันถูกทำให้เป็นสินทรัพย์ดิจิทัล ที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ลองนึกภาพว่ามันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการสร้าง หรือการเสพคอนเทนต์ของเราไปขนาดไหน หรือว่าธุรกิจต่างๆ จะปรับตัวเพื่อเข้าถึงตลาดความสนใจนี้ได้อย่างไรบ้าง น่าสนใจนะครับ